ว่าแต่โปรตีนจากเนื้อปลาคือปลาอะไรครับ เขาทำกันยังไงหรอ ผมกินแล้วปลอดภัยไหม และปลาซองนี้มันมาจากไหนอะครับ
ขอตัวช่วยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี่ถ้าพี่ๆอยากรู้งั้นสแกนสิ
ใช่ครับ สแกน QR ตรงนี้ได้เลย แล้วกรอกตัวเลข MFG Date หลังซอง ก็สามารถเดินทางไปเจอกับความจริงของสิ่งที่กิน เพราะ TARO เราเป็นขนมแบรนด์แรกที่มีกระบวนการ traceability พาคุณไปรู้ลึกถึงข้อมูลของแต่ละซอง และย้อนกลับไปถึงแหล่งที่มาของปลาได้ สแกนซองไหนก็ได้รู้ที่มาของซองนั้น ได้รู้จริงในสิ่งที่กิน ดีกับทุกๆคน
โห ใส่ใจทุกคำก็ใส่ปากจริงๆ สแกนเลย
เพราะแคร์นะ เลยอยากให้สแกน